สวัสดี เช้าเช้าครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัวTRD วันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ พบกันตอนเช้าเช้าครับ เช้าวันที่ เสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ครับพุทธศักราช 2567 วันนี้ก็ อยู่กับเด็กๆไทยหลังอานเช่นเดิมครับแต่ปริมาณลดลงแล้ว <laughs> เหลือ 5 ตัวครับ เหลือ 5 ตัว นะครับเป็นคอกสีดำ และก็คอกสีสวาดครับ สีดำนี่ ดำยันกระดูกนะครับดำทุกอย่าง นะครับไม่ต้องถามว่าลิ้นดำไหมนะครับ เดี๋ยวดูทีละตัวนะครับ ดำตัวนั้นนะครับเป็นดำขนกำมะหยี่ครับ ขนกำมะหยี่อานสอนครับ ลิ้นดำเล็บดำ ใหญ่ นะครับ แล้วก็ดำตัวนี้นะครับเป็นดำขนสองชั้น นะครับเพศผู้ทั้งสองตัวเป็นเพศผู้นะครับ ก็เพศผู้สีดำ2ตัวนะครับที่ยังว่างอยู่ นะครับ แล้วก็เป็น สีสวาดครับ สีสวาดนี่มีเพศผู้2ครับแล้วก็เพศเมีย1ตัวนี้เพศผู้ครับ ไซส์บิ๊กครับ ครับ เพศผู้ครับ ขนกำลังพอดีครับ ขนกำลังพอดีดูแลง่ายครับไม่เป็นโรคผิวหนังครับถ้าขนประมาณนี้ นะครับคือ ไม่ใช่กำมะหยี่สั้นเตียนแล้วก็ไม่ใช่ขนสองชั้น นะครับ ตัวนี้เพศผู้นะครับริบบิ้น สีชมพูลาย นะครับ แล้วก็อีกตัวครับ ริบบิ้นสีขาวลายครับ เพศผู้เช่นกันนะครับขนก็ กำลังดีครับเหมือนกัน นะครับ กำลังสวยครับ แล้วก็อีกตัวนะครับจะเป็นเพศเมียนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวัสดบลูครับ เป็นสีออก มืดๆนะครับ ไปโซนของสี ดำ นะครับ สีจะต่างกันนะครับ ตัวนี้จะออกเป็น silver นะครับ เป็น น้ำเงินเป็นสว่างนะครับ เป็น light ส่วนตัวนี้จะออกเป็น blue ครับ ตัวเมีย นะครับ ตัวเมียก็จะ รูปร่างก็จะ เล็กกว่าตัวผู้โดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ ชุด สีดำนี่ ได้63 วันครับ ก็ฉีด วัคซีนเข็มที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วน ชุดสีสวาดนะครับได้ 58 วันครับ รูปร่างก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับ ชุดสีดำนี้จะเกิดจากพ่อแม่แดงขอโทษทีครับ พ่อสีสวาดแม่แดงนะครับ ก็จะได้ดำมานะครับ แล้วก็ ส่วนชุดสีสวาดก็เกิดจากสวาดทั้งสองนะครับ พ่อสวาดแม่สวาดครับ นะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ ข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ ตอนนี้ ยังมีอยู่ 5 ตัวครับผู้ 4 ครับนี่ผู้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัวเมียนะครับ ตัวหนึ่งครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ข้อมูลการติดต่ออยู่ล่างคลิปนะครับ หรือใครใจร้อนนะครับ อยากทราบข้อมูลเร็วๆก็โทรสอบถามได้เลยครับ มีข้อมูลติดต่อไว้ให้นะครับ ทุกตัวมีใบเพดิกรี นะครับ จากสมาคมรับรองสายพันธุ์จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทยครับ หรือถ้าเป็นลูกค้า นะครับต่างประเทศต้องการให้ทำใบ Export Pedigree นะครับ ก็ สามารถ ดำเนินการให้ได้ครับ เก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ มาฝากกับทุกท่านนะครับจากคอกแดนดอกบัวครับ ก็จะดื้อจะซน นะครับ ที่คอกใช้อาหารเม็ดล้วนแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้ผสมใดๆทั้งสิ้น นะครับ พอ เช้านี้มาพร้อมกับ บรรยากาศนะครับหอกระจายข่าวของผู้นำชุมชนได้เปิดไว้นะครับรายการ ตอนเช้าๆนะครับเสียงจากสวท.อุบล นะครับพอดีเลย นะครับ ก็จะมีเสียงเข้ามานิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับ สีสวาดนี่ การันตี size big ครับก็ size big ทั้ง2ตัวแล้วครับดูเลยหมา2เดือนนะครับ หมา2เดือน นะครับ รูปร่างสูงใหญ่ขนาดนี้นะครับ อุ้มไม่ขึ้นแล้วครับ ตัวสุดท้ายครับ ถ้า พลาดคอกนี้ก็ คงอีกนานครับ <laughs> ก็สอบถามกันเข้ามาครับพูดคุยกันเข้ามาครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ เรื่องธรรมดาของการซื้อขายนะครับอย่า คิดมากครับ พอใจค่อยซื้อไม่พอใจก็ ไม่ซื้อนะครับยินดีให้ข้อมูลครับ จากทั้งหมด23ตัว นะครับตอนนี้ก็ เหลืออยู่5ตัวครับ5ตัวสุดท้ายแล้ว นะครับ23ตัวก็มีย้ายบ้านไปบ้างแล้วเยอะอยู่นะครับ แล้วก็รอย้ายบ้าน ที่อยู่ ที่ยังไม่พร้อมอยู่ในกรงอีก5ตัว นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวนะครับก็จะอัปเดตพัฒนาการนะครับแล้วก็ สาระ ความรู้ต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ นะครับให้กับทุกท่านได้ รับชมรับฟังกัน นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ